ไม่ว่าจะเป็นฐานะนักเขียน พิธีกร นักดนตรี หรือคนทำสื่อ สิงห์ วรรณสิงห์ ประเสริฐกุล เป็นหนึ่งในคนรุ่นใหม่ที่มีความโดดเด่นทั้งความคิดและการใช้ชีวิต เขาสนใจปัญหาสังคมที่ไม่ใช่เพียงแค่การวิพากษ์วิจารณ์ แต่ลงลึกถึงการลงมือทำ จนทำให้เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่อีกหลายๆคน คิดหาทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคม เมื่อปี 2557 เขาเป็นหนึ่งในผู้นำรุ่นใหม่จากประเทศไทยไม่กี่คนที่ได้เข้าร่วมการประชุมผู้นำรุ่นใหม่ One Young World 2014 ซึ่งการได้สัมผัสพลังความคิดและธุรกิจเพื่อสังคม คือการเพิ่มไฟของตนเองให้เดินหน้าทำสิ่งที่ตั้งใจต่อไป
มีคนหนึ่งผมจำได้เป็นเด็กชาวแอฟริกาที่เพิ่งออกพ็อกเก็ตบุ๊กด้วยการเขียนหนังสือ เล่าประสบการณ์ผ่านสงครามของเขาแล้วเราก็เขียนในโทรศัพท์ จนจบเล่มได้นะฮะ ก็ พอเห็นเรื่องเหล่านี้ก็รู้สึกว่า หนึ่งคือปัญหาตัวเองเล็กมากจะมาท้ออะไรแล้วสองคือเห็นได้ว่าที่ผ่านมามองแคบไปหน่อยคือมองแค่ประเทศตัวเองมองแค่สังคมตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีคำว่าระดับโลกอยู่
วรรณสิงห์เล่าว่าผู้นำรุ่นใหม่ให้ความสนใจกับปัญหาสภาวะโลกร้อน เพราะเป็นปัญหาระดับโลก ที่สำคัญหลายประเทศทำแผนการแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างแล้ว แตกต่างจากประเทศไทยที่ยังแก้ไขปัญหาอยู่เพียงระดับของจริยธรรม ซึ่งการมีส่วนร่วมเพียงแค่นั้นไม่เพียงพอต่อการสร้างความเปลี่ยนแปลง
ที่ผมไป One Young World ปีที่แล้วเนี่ยมีการพูดเรื่องแนวคิดเรื่อง นี่ ระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ที่ อนุญาตให้เอาทรัพยากรของไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือตู้เย็นทีวีอะไรก็ตามที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการอัปเกรดเนี่ยพอเอาไปเปลี่ยนรุ่นเนี่ยสามารถเอาไปคืนให้บริษัทได้แล้วบริษัทก็เอาทรัพยากรเหล่านี้ถอดชิ้นไปสร้างอันใหม่ได้อีกอะไรเงี้ยเป็นการรีไซเคิลซึ่งไม่ได้ต้องมาบังคับกันให้รีไซเคิลแต่รีไซเคิลกันในเชิงระบบเศรษฐกิจเลย
การถ่ายทอดเรื่องราวของบุคคล ซึ่งทำงานเพื่อสังคมผ่านรายการ The Change Maker ภายใต้คอนเซปต์ อีเดียตอย่างสร้างสรรค์ทางโลกออนไลน์ เป็นหนึ่งในงานสื่อที่วรรณสิงห์ต้องการทดลองการนำเสนอรูปแบบใหม่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูใฝ่รู้ประเด็นทางสังคม โดยไม่รู้สึกว่าถูกยัดเยียด และก่อให้เกิดการกระทำ ขณะเดียวกันอยากให้ตอบโจทย์ปัญหาการขาดเสรีภาพของสื่อบางด้านในปัจจุบัน เพราะมองว่าสื่อใหม่อย่างโลกออนไลน์
ในการถ่ายทำมันก็ต้องแยกกองเพราะว่าต่างพื้นที่ก็ได้
เริ่มเข้ามามีบทบาทและช่วยก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางสังคม
แล้วก็เราต้องมีรหัสในการสื่อสารกันโดยผ่านวิทยุอย่างเช่น A คือ แม้กระทั่งสื่อที่มีความคิดอิสระเสรีเนี่ยก็ยังมีปัญหาในการนำเสนอประเด็นที่ซีเรียสต่างๆให้คนหันมาสนใจให้ได้สิ่งที่ผมอยากทำณตอนนี้นะคือที่ผ่านมาก็อยากทำหลายอย่างแต่ณตอนนี้คือพยายามอยากทำสื่อที่สามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้คือสื่อที่นำไปสู่ ความสนใจใฝ่รู้เกี่ยวกับด้านสังคมต่างๆโดยที่ไม่ต้องบังคับกันไม่ต้องมาซีเรียสไม่ต้องอะไรดูแล้วสนุกนะฮะแล้วก็ นำไปสื่อที่นำไปสู่การกระทำคือดูเสร็จแล้วไม่ใช่ว่า ดูจบแล้วก็ผ่านไป
การประชุมผู้นำรุ่นใหม่ One Young World 2015 ซึ่งจะจัดขึ้นในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ วรรณสิงห์บอกว่านี่คือการนำความสากลสู่ประเทศไทยและเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเยาวชนรวมถึงทุกคนแม้ไม่ได้เข้าร่วมเวทีก็ตามเพราะจะได้รับฟังความคิดและรับรู้เรื่องราวจากทั่วโลกซึ่งอาจทำให้หลายคนมองปัญหาภายในประเทศเล็กลงไปอีกทั้งยังช่วยเปลี่ยนมุมมองว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อมีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาสังคมของเราเอง กรตุลยศิลป์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหงส์ TNN24 รายงาน
จาก